มื้อนี้ผมสิมาแชร์ประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับการปลูกต้นยูคาลิปตัสนะครับ อันนี้อ่าด้านหลังผมนะครับก็คือเป็นผมปลูกยูคาลิปตัสนะครับ เป็นอ่าสายพันธุ์ อ่าเพาะเนื้อเยื่อนะครับ เป็น เอส เอส สิบสาม กับ เอส เอส สิบเอ็ด นะครับ ผสมกันเนาะนะครับผมจากที่ผมปลูกนะครับ ผมปลูกตั้งแต่ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับมิถุนาประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะผมก็มาปลูกตรงนี้นะครับ ที่นี่หลังจากนั้นนะครับ ประมาณสักประมาณสักสองเดือนนะครับสองเดือนแล้วเสร็จปุ๊บตามต้นมันก็ต้นมันก็ยุบแล้วเล่านี่แหละนะครับเพราะว่าช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงหน้าฝนฝนมันตกมันก็หึมนะครับพอมันหึมเสร็จแล้วปุ๊บหญ้ามันหลายพอหญ้ามันหลายแล้วโอเคมันก็ส่วนหลายนะครับ ผมปลูกอยู่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบห้าต้นนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าต้นที่นี่ อ่าพอพอได้ประมาณสามเดือนนะประมาณสามเดือนคร่าวๆนะประมาณเดือนสิงหา ประมาณวันที่ยี่สิบสี่สิงหาผมกะเห็นว่ามันกำลังใหญ่นะต้นมันกำลังใหญ่ผมก็เลย เอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่นะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับ ผมเอามาอยู่ประมาณสิบ สิบแปดสอบนะแต่ผมใส่ไปประมาณสิบห้าสอบ บ่ถึงสิบห้าดอกประมาณสิบ สิบสาม สิบสี่สอบนะครับบ่ถึงสิบห้าสอบนะครับนะพอเอามาใส่เสร็จแล้วปุ๊บนะครับสิ่งที่ผมผิดพลาดนะครับผิดพลาดเลยนะครับ ก็คือหลังจากผมใส่ไปแล้วนะครับ มันก็จะมีต้นตายเด้มันแต่กี้ว่าตายเด้ก็สิตายอยู่ประมาณ อ่าสองสามต้นหรือบ่บ่เกินห้าต้นนะครับ ที่มันสิตายจาก การปลูกนะครับ หลังจากนั้นมันมาตายมาตายเพราะว่าผมเอา ขี้ไก่มาใส่อาจจะปริมาณหลายเกินไป ผมรู้ว่ามันหลายเกินไปจริงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เนี่ยนะครับผมเอามาปลูกแล้วเนี่ยมันมันบ่ทันได้ตายเลยนะครับ เนี่ยนี่แต่ลำต้นมันทั้งนั้นเนี่ยแต่เสียดายมากเลยครับเสียดายมากเลยนะครับ อ่าสิ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับ สิ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับอ่าเบิ่งว่า อ่าบริเวณลำต้นนะครับ ที่มันใกล้ๆ อ่าดินนะครับโคนดินมันจะเปื่อยนะครับลำต้นมันสิเปื่อยพอมันเปื่อยเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะ มันก็จะเปื่อยรอบลำต้นเลย หลังจากนั้นด้านบนนะครับ ด้านบนนี่เบิ่งนะครับ ด้านบนนี่มันก็สิมีเป็นคล้ายๆหากขึ้นมานะครับ เป็นคล้ายๆหากมันติดแตกคล้ายๆแตกหากขึ้นมานะครับ สักพักหนึงนะครับ มันก็ล้มลงนะครับ มันจะล้มลงแบบนี้นะครับ มันก็จะล้มลงนะครับ ผมก็ได้ไปตัดออกนะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ นะครับ มันก็จะเป็นแบบเดียวกันหมดเลย นะครับ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ยอมรับว่าเจ้าของผิดพลาดนะครับ ผิดพลาดเกี่ยวกับการใส่ขี้ไก่นะครับ คือคือด้วยความที่ว่าเฮาก็อยากให้มันใหญ่เนาะเฮาอยากให้มันใหญ่เฮาก็ใส่เฮาก็ใส่จำนวนมันหลายเกินไปแล้วแล้วปรากฏว่าขี้ไก่น่ะมันมันไปอยู่กับลำต้นนะครับ มันไปอยู่กับลำต้นแล้วมันก็เฮ็ดให้ อ่ามัน เปื่อยนะครับอ่ามันเปื่อยนะครับพอมันเปื่อยเสร็จปุ๊บมันก็เป็นคือจั่งที่เห็นขึ้นมานี่แหละนะครับตั้งแต่จริงๆมันจะบ่ตายนะครับ จริงๆมันจะบ่มันจะบ่ตายมันจะบ่ได้เป็นแบบนี้ถ้าถ้าผมบ่ได้ใส่ขี้ไก่หรือว่าผมใส่ขี้ไก่หน่อยลงกว่านี้นะครับ มันก็จะบ่ได้เป็นแบบนี้นะครับลำต้นนี่ก็เสียดายมากนะครับ เสียดายมากก็เฮ็ดหยังบ่ได้ครับ ก็คือผมก็ได้เอาอ่าต้น มาปลูกแซมแล้วนะครับนะครับ มาปลูกแซมนะครับก็เสียดายนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามือใหม่หรือว่าพี่น้องท่านใดนะครับ ที่จะปลูกนะครับปลูกปลูกไอ้ยูคาลิปตัสนะครับก็จริงๆถามว่าใส่ปุ๋ยมันดีบ่มันก็ดีนะครับแต่ว่าเราต้องใส่ในปริมาณที่พอเหมาะพอเจาะพอดีนะครับอย่าสิใส่หลายเกินไปคือผมนะครับ ถ้าใส่หลายคือผมก็สิเป็นแบบนี้นะครับ ก็ได้ปลูกใหม่ ประมาณตายนะครับตายอยู่ประมาณผมนับเบิ่งนะครับประมาณเกือบเจ็ดสิบต้นนะครับจากสามร้อยเจ็ดสิบห้าต้นนะครับผมได้ปลูกแซมอยู่ประมาณเจ็ดสิบต้นนะครับจริงๆมันจะบ่ได้ตายหลายปานนี้นะครับแล้วมันก็น่าจะใหญ่กว่านี้นะครับมันก็น่าจะใหญ่กว่านี้นะครับเพราะนั้นแล้วฝาก มือใหม่นะครับมือใหม่หรือว่าคนที่กำลังคิดจะปลูกนะครับเรื่องการใส่ปุ๋ยมันเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าต้องใส่ในปริมาณที่พอเหมาะพอเจาะนะครับอย่าอย่าไปใส่หลายจนเกินไปถ้าใส่หลายเกินไปมันก็จะเป็นคือผมนะครับเนาะเพราะนั้นแล้วคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับฝากพี่น้องชาวเกษตรกรที่ปลูกยูคาลิปตัสใบนะครับเนาะนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ